ได้ยินมาพอสมควรทีเดียวกับกระแสของ Zenfone ซีรีส์สมาร์ทโฟนรุ่นล่าสุดของ Asus ทั้งความครบครันที่จัดมาระดับสมาร์ทโฟนตลาดกลาง และทำราคาได้ยั่วใจที่สุดระดับเริ่มต้นที่ 2,990 บาทก็สามารถครอบครองได้แล้ว จนเกิดปรากฏการณ์ลูกค้าแห่ถามกันให้วุ่น ก็ต้องถือว่าเป็นการ comeback ที่งดงามของค่าย Asus วันนี้เราจะพาไปยลโฉม Zenfone 4 เล็กพริกขี้หนูของตระกูลนี้กันว่าจะเด็ดเกินราคาและสมคำล่ำลือขนาดไหน Asus Zenfone 4 เป็นโทรศัพท์น้องเล็กของตระกูล Zenfone ที่มีดีไซน์หรูหรา เรียบง่าย หน้าจอมีขนาด 4 นิ้ว ความละเอียด 800 x 480 พิกเซล มาพร้อมกับกระจก Gorilla Glass 3 ที่มีความแข็งแรงคงทนสามารถป้องกันรอยขีดข่วนได้ในระดับหนึ่ง ถึงแม้หน้าจอจะดูเล็กไปสักหน่อย ถ้าเทียบกับสมาร์ทโฟนรุ่นอื่นๆในปัจจุบัน แต่การใช้งานจริงก็ถือว่าพกพาสะดวก ไม่ว่าจะคุยโทรศัพท์ แชทกับเพื่อน เล่นเกม หรือดูคลิปวิดีโอ Asus Zenfone 4 ใช้ชิป Intel Z2520 Dual Core 1.2 GHz RAM 1 GB รองรับการประมวลผลกราฟิกแบบ Full HD สามารถเล่นวิดีโอ Full HD หรือเล่นเกมที่มีกราฟิกหนักๆได้อย่างสบาย พื้นที่เก็บข้อมูลในเครื่องมี 8 GB และสามารถรองรับ Micro SD card ได้ถึง 64 GB ขนาดตัวเครื่องมีน้ำหนัก 115 กรัม Asus Zenfone 4 รองรับการทำงานแบบ 2 ซิม ส่วนอุปกรณ์ในกล่องประกอบด้วยแบตเตอรี่สำรอง 1 ก้อน เหตุผลที่ให้แบตเตอรี่สำรองมา 1 ก้อนก็เพราะว่าความจุของแบตเตอรี่มีน้อย แต่ละก้อนมีความจุแค่ 1,200 มิลลิแอมป์ถ้าเทียบกับสมาร์ทโฟนรุ่นอื่นๆที่มีความจุ 1,400 ถึง 1,500 มิลลิแอมป์ทาง Asus จึงตัดปัญหาให้แบตเตอรี่สำรองมาอีก 1 ก้อน เพื่อเพิ่มเวลาการใช้งานของผู้ใช้ และอะแดปเตอร์ที่สามารถจ่ายไฟได้ถึง 5.2 โวลต์ นับว่ามากกว่าอะแดปเตอร์ทั่วไปที่มักจ่ายไฟได้ 5 โวลต์เท่านั้น จึงสามารถชาร์จไฟเข้าได้อย่างรวดเร็ว ด้านหน้าของโทรศัพท์จะประกอบด้วยกล้อง VGA ลำโพงสนทนา และปุ่มสั่งงานแบบสัมผัสที่มีปุ่ม Home Back และ Recent App ข้อเสียของมันคือใต้ปุ่มมันไม่มีไฟ LED ทำให้ใช้งานเวลากลางคืนจะลำบากหน่อย เพราะไม่สามารถมองเห็นปุ่มได้อย่างชัดเจน ส่วนด้านข้างขวาจะมีปุ่ม Power และปุ่มเพิ่มลดเสียง ด้านข้างซ้ายจะมีช่องเสียบ USB ด้านบนจะมีรูเสียบหูฟังขนาด 3.5 มิลลิเมตร และสุดท้ายด้านหลังของเครื่อง จะประกอบด้วยกล้องที่มีความละเอียดถึง 5 ล้านพิกเซล ลำโพงหลักของโทรศัพท์ และฝาหลังสามารถเปิดออกได้ เมื่อเปิดฝาหลังออกจะพบกับแบตเตอรี่ ซึ่งสามารถเปลี่ยนเองได้ เหนือแบตจะเป็นช่องใส่ micro SD card ส่วนช่องใส่ซิมจะแอบอยู่ด้านข้าง มีสัญลักษณ์บอกอย่างชัดเจนว่าช่องไหนซิม 1 ซิม 2 สำหรับช่องใส่ซิมถือว่าโอเคเลยครับ เพราะทำให้ผู้ใช้งานสามารถถอดสลับเปลี่ยนซิมได้โดยไม่ต้องถอดแบตออกก่อน นับว่าเป็นอีกหนึ่งรูปแบบการดีไซน์ที่อำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้ได้พอสมควร เมื่อเราได้รีวิวสเปคและอุปกรณ์ต่างๆของ Asus Zenfone 4 กันไปแล้ว ต่อมาเราจะมาดูซอฟต์แวร์ของเจ้าตัวนี้กันครับ ว่ามันตอบสนองความต้องการของผู้ใช้ได้มากน้อยเพียงใด Zenfone 4 ใช้ระบบปฏิบัติการภายในเป็น Android รุ่น 4.3 ปรับแต่งด้วย ZenUI อีกที หน้าตาจึงออกมาเหมือนลูกผสมระหว่าง Vanilla Android กับ iOS เรามาเริ่มกันที่ Camera ก่อนเลยนะครับ ใน Camera นี้ก็จะมี Picture Style ที่มีทั้งหมดอยู่ประมาณ 10 สไตล์ ทั้ง Pencil Lomo Edge Detection Negative Grayscale Sepia Hues Pixelize Cartoon จากนั้นฟังก์ชันของกล้องก็จะมี Time Divide HDR Night โหมด Selfie โหมด Miniature Depth of Field โหมด Start Remove โหมด All Smile โหมด Beautification GIF Animation และโหมด Panorama ที่ถ่ายได้ถึง 360 องศา โหมดการถ่ายภาพนั้นเราสามารถจิ้มไปที่หน้าจอของโทรศัพท์ได้เพื่อทำการโฟกัส การถ่ายวิดีโอก็จะเป็นการถ่ายแบบ Full HD มีเอฟเฟกต์ต่างๆมากมาย ไว้รองรับผู้ใช้งานได้อย่างหลากหลาย ซึ่งตอบโจทย์ผู้ใช้สมาร์ทโฟนสมัยนี้ได้อย่างดีเลยทีเดียว ได้เห็นทั้งสเปค ได้ทดสอบลูกเล่นและการใช้งานอย่างจริงจังของ Zenfone 4 แล้ว แม้จะไม่ได้มาเป็นสมาร์ทโฟนระดับ Perfect ที่ครบครัน แต่ก็สามารถตอบโจทย์การใช้งานหลักๆได้อย่างสบาย ซึ่งก็น่าจะเป็นการส่งสัญญาณว่าตลาดสมาร์ทโฟนระดับล่างในรอบปีนี้จะคึกคักและดุเดือดไม่เบา ส่วนผู้ใช้อย่างเราๆก็อาจบอกไปในๆว่า อาจถึงเวลาชายตามองไปที่สมาร์ทโฟนกลุ่มทางเลือกแบบนี้ไว้ เป็นตัวเลือกในใจบ้างแล้ว